ตั้งค่าปรับแต่งคำบรรยายแทนเสียงบน YouTube ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปรับแต่งคำบรรยายแทนเสียงบน YouTube กัน ถ้าหากเราพร้อมแล้ว ก็ให้เรากดเข้ามาที่ YouTube ได้เลย จากนั้นนะคะให้เรามาที่คำว่าคุณ ด้านล่างขวามือ และให้เราไปที่ฟันเฟือง จากนั้นให้เราไปที่คำบรรยายแทนเสียง อยู่ด้านล่างเลยค่ะ ให้เรากดแตะเข้าไป และให้เรามาที่ขนาดและรูปแบบของคำบรรยาย จากนั้นนะคะเขาก็จะมีให้เราปรับแต่งอยู่ทั้งหมด 2 แบบ 1. ขนาดข้อความ 2 รูปแบบคำบรรยาย ให้เราเนี่ยมาที่ขนาดข้อความกันก่อน จากนั้นก็ให้เราปรับตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราต้องการขนาดข้อความเล็กหรือว่าใหญ่ ถ้าหากเล็กเราก็กดไปที่เล็ก เขาก็จะมีแบบให้เราดูบริเวณนี้ ต่อมาค่ะ รูปแบบคำบรรยายให้เรากดแตะเข้าไป เลือกนะคะว่ารูปแบบคำบรรยายของเราเนี่ยเราจะต้องการสีพื้นหลังไหม หรือว่าตั้งค่าตามแอป หรือใส่สีดำบนพื้นหลังสีขาว ไหนลองสิ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะของเราตั้งค่าตามแอป เพียงเท่านี้เราก็สามารถปรับแต่งคำบรรยายแทนเสียงได้ด้วยตัวเองสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบ